ผมว่าโฟกัสใหญ่จากตรงนี้ที่จะบอกว่าตลาดจะเป็นยังไงทั้งไทยและต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่ผลการเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งของเรื่องราวในปีหน้านะคือถ้าออกมาเป็นทรัมป์ เราก็จะนั่งต้องเป็นไงครับ สมัครบัญชี X ใช่ไหมฮะเราต้องไปคอยติดตามเขาว่าเขาจะทำอะไรบ้าง ไม่แน่ทรัมป์อาจจะไปเล่น TikTok เลยคือผมไม่แน่ใจเขาอาจจะพัฒนาไปเต้นแล้วก็บอกเออเดี๋ยวหุ้นขึ้นเดี๋ยวหุ้นลงอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องตามเขาแล้วกันต้องตามโดนัลด์ทรัมป์ให้ดี เพราะตอนนี้เนี่ยทั้งเว็บพนัน ทั้งหลาย ๆ ที่ที่เป็นโพลเนี่ยทรัมป์ก็นำแบบนำค่อนข้างเยอะด้วยนะนำแบบ 65%เนี่ยเรื่องนี้คือเรื่องที่น่าจะส่งผลที่เห็นและเด่นชัด แต่บอกว่ามันมี ภาคส่วนจากเรื่องนี้ที่เราได้ประโยชน์ไหม ไม่ว่าทรัมป์จะมาหรือแฮร์ริสจะมามันมีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันเลยครับ เขาก็หยิบยกจีนขึ้นมาเป็นศัตรูที่เข้มข้นและเข้มแข็งขึ้น ผมไปจีนทุก ๆ บริษัททุกคนบอกเดี๋ยวจะย้ายไปเมืองไทย มีบริษัทเฟอร์นิเจอร์บอกเดี๋ยวย้ายไปหมดเลย 300 ไร่ เดี๋ยวเขาย้ายไปก่อนเฟสแรก100ไร่เขาซื้อที่และกันนิคมในประเทศไทย ถ้ายังมีความเข้มข้นเขาย้ายอีก 200 ไร่ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าขึ้น 60%จริงเขาย้ายทั้งหมดเพราะเขาอยู่ไม่ได้ ซึ่งบริษัทนี้มี Market Share ในการขายเฟอร์นิเจอร์ออนไลน์ในอเมริกา 40%คือใหญ่มากนะครับ ใหญ่แบบใหญ่มากเขาบอกโอ้ไม่ไหวถ้า 60%ก็เหนื่อยละ รวมไปถึงก็ยังมีเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ เร็วๆนี้เราจะได้ยินเรื่องข่าวว่าเขาไปจับมือรวมกัน บราซิล รัสเซีย อินเดียอะไรเป็นบริก แล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆใช้ US ดอลลาร์น้อยลงใช่ไหมครับ ทรัมป์บอกว่าถ้าเกิดผมมานะ ไอ้ใครที่ก็แล้วแต่ที่จะใช้ US ดอลลาร์น้อยลง ผมจะขึ้นภาษีมา100%คนนึงก็บ้าๆบอๆนะ แต่ถ้ามันขึ้นจริงๆ
เป็นผู้คุมกฎเป็นผู้คุมกฎ
เออเป็นผู้คุมกฎโลกที่แบบว่าเขามีความผันผวนอะมีความแปลกๆแล้วกัน ผมก็เลยคิดว่าอันนี้ต้องตามแล้วมันจะเป็นทำให้ตลาดทุนมีสีสัน มันมีสีสันทั้งขึ้นขึ้นลงลงแต่โดยธรรมชาติแล้วนักธุรกิจเนาะถ้าทรัมป์มาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะส่งเสริมตลาดหุ้นอเมริกาให้ดำเนินต่อไป แต่ฝั่งเราเนี่ยอาจจะมีบาง sector เสียประโยชน์ บาง sector ได้ประโยชน์ เหมือนที่บอกว่าถ้าเป็นไงครับ เงินวิ่งกลับไปที่อเมริกาเหมือนช่วงนี้บาทจะ 34 แล้วนะครับ ถ้าทรัมป์มาจริงๆ ทะลุ 36 กลับไปแน่นอน ภาคส่งออกบ้านเรา ภาคอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราก็อาจจะได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ภาคที่ต้องการกำลังซื้อในประเทศ โดยเฉพาะที่เขาเรียกไม่ได้กำลังซื้อปกตินะกำลังซื้อที่ต้องอยากซื้อ คนขายอยากขาย แต่มีคนตรงกลางที่บอกให้ซื้อหรือไม่ให้ซื้อ เช่นอสังหาริมทรัพย์หรือรถยนต์เนี่ยไอเนี้ย question mark แล้วกัน ผมรู้สึกว่า ยังน่าจะเหนื่อยอีก 2-3 ปี แต่การย้ายฐานการผลิตการเคลื่อนย้ายทุนเนี่ยโรงงานจากทุก ๆ ที่แล้วเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้น หรือแม้แต่ถ้าทรัมป์ขึ้นภาษีจีน 60%จริงๆเนี่ยเราจะเห็นการโยกออเดอร์ครั้งใหญ่ ก็คือสินค้าและบริการที่เราเป็นคู่เทียบกับจีนน่ะเราอาจจะโดนนะเราโดน 10%ไม่ใช่เราไม่โดนนะทรัมป์ก็บอกเก็บเก็บหมด คนทั่วไปโดน 10 ไอ้จีนโดน 60 เพราะนั้น 60 มันเยอะกว่า 10 เยอะเหมือนกันนะครับ มันก็เยอะกว่ากัน 50% เพราะนั้นออเดอร์ต่างๆ ที่ประเทศเราผลิตเนี่ย เราก็อาจจะมันอาจจะต้องเป็นปีของการเลือกมากขึ้น มันต้องมองลงไปละเอียดขึ้นว่า เอ๊ะEPS ตลาดที่ 100 บาทเนี่ย มันมากับกลุ่มไหนเยอะ กลุ่มไหนโตเยอะ กลุ่มไหนโตน้อย กลุ่มไหนโตง่าย กลุ่มไหนโตยาก ภาพมันน่าจะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆ แบบนี้มากกว่า ความเสี่ยงอีกอันหนึ่งที่สำคัญแล้วต้องเตือนแล้วกันนะครับ ก็ น่าจะเป็นเรื่องของที่เมื่อเช้าดรกอบพูดก็คือเรื่องจีนกับไต้หวันเนาะ จริงๆ เข้าใจว่าสีจิ้นผิงเขาเคยพูดว่าก่อนเขาจะหมดวาระเนี่ยหนึ่งใน mission หลักเขาคือการรวมไต้หวันเข้ามา และนี่เขาก็ล้อมล้อมรวมรวมอะไรของเขานะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ ไอ้เกาหลีเหนือก็ยิงขีปนาวุธข้ามเกาะญี่ปุ่นไป คือผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คืออยู่แถวแถว area เนี้ย ถ้าเกิดสมมุติมันเกิดสงครามย่อยๆ แล้วกัน ไม่ต้องหนักนะ เอาสงครามแบบย่อมๆ ไม่ต้องยิงนิวเคลียร์เลยนะ แต่มีการรบกัน มีความไม่สงบเกิดขึ้นระหว่างแถวแถวเกาหลี เหนือ จีน ไต้หวัน ผมว่าประเทศเรา น่าจะได้รับผลกระทบเยอะ เพราะเราเป็นคู่ค้าโดยตรงของจีนเนี่ย รวมๆนักท่องเที่ยวด้วยอาจจะ 23%ของ GDP อ่ะ คือมันใหญ่ๆ มากๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะเป็นภาพประมาณเนี้ยสำหรับปีหน้าคือผมเชื่อว่า ตลาดคงจะไม่ได้แย่เกินไปแต่ไม่ได้ดีมาก แต่มันจะมีบาง sector อยู่ๆก็ดีได้ประโยชน์จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มีบางคนก็ยังอยู่ในภาวะที่แย่อยู่เหมือนอย่างที่เราพูดยานยนต์ใช่ไหมครับ มีการจ้างงานตั้ง 8-9 แสนคน เราก็ไม่รู้นะว่ายอดแบบนี้เขาจะเอายังไงกันต่อ เขาจะปลดคนไหมแล้วใครจะ มีปัญหากับเรื่องเครดิตในระยะยาวต่อไปหรือไม่ครับ จริงๆ ผมเป็น VI นะครับ เพราะนั้น VI จริงๆ เราจะเน้นไปที่การเลือกหุ้น เหมือนที่เราคุยกันมาข้างต้นว่าดัชนีหุ้นฮั่งเส็งเนี่ยลดลงทุกปี 2-3 ปีเนี่ย แต่หุ้นรายตัวบางตัว อย่างผมถืออยู่ผมถือเสี่ยวมี่เนี่ย ผมเล่าให้ฟังมันก็ขึ้นสวนทุกปีได้ คือถ้าเราเลือกถูกเนี่ย มันก็พอจะยังหาโอกาสโดยที่อาจจะหลับตาข้างหนึ่งไม่ต้องดูดัชนีทีเดียวนะครับ ถ้าพูดเร็วๆเนี่ยผมก็ชอบศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยด้วย มันเพิ่งเข้ายุคที่ 9 ไปเมื่อกุมภานะครับ ยุค 9 เนี่ยมันเป็นยุคที่บังเอิญนะพอศึกษาไปเรื่อยๆ มันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับหุ้นในพอร์ตผม โดยบังเอิญก็พอร์ตผมตอนนี้เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับไอทีอะไรเงี้ยเยอะมากเลย เพราะมันเป็นยุคของธาตุไฟ เป็นยุคของความเปลี่ยนแปลงเป็นอุ้ยตายโทษที
ธาตุไฟครับ
ธาตุไฟจริงๆนะคะมือถือถือก็ตกเลย
เป็น ธาตุไฟแล้วไม่ได้โชว์มือถือไงมือถือจีน
โชว์มือถือ
เป็นยุคของเทคโนโลยี เป็นยุคของความร้อนแรง เป็นยุคของผู้หญิง เป็นยุคของความสวยความงามอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นผมก็จะชอบเลือกหุ้นที่ผมเชื่อว่าเทรนด์พวกนี้ในฮวงจุ้ยเปลี่ยนรอบนึงมันเปลี่ยน 20 ปีเนาะ แล้วมันก็เปลี่ยนมาที่ทิศทางฝั่งเราด้วยตะวัน ตกเฉียงใต้ออกเฉียงใต้เลยแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความเจริญนะมันก็น่าจะ move มาที่นี่ แล้วก็อยู่ในยุคที่เทคโนโลยีสารสนเทศเราเห็นที่อเมริกาเห็นไหมครับ AI ก็มาทุกสิ่งทุกอย่างรถยนต์กำลังเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า เดี๋ยวกำลังจะขับเคลื่อนด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเทคโนโลยี ผมก็จะชอบในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพวกนี้ Cloud Data Center ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ หรือว่าAI Smartphone นะครับ AI PC อะไรพวกนี้ผมเชื่อว่าโตหมด หรืออะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิง ถ้าผู้หญิงเป็น CEO เนี่ยผมสนใจละ จริงจริง ๆ นะคุณ ผมลงหุ้นจีนตัวหนึ่ง trip.com เพราะ CEO เป็นผู้หญิงนะ แล้วไปฟังเสร็จเฮ้ยเขาเก่งว่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เลือกจากจุดตรงนั้นนะ
แล้วลงทุนประเทศไทยด้วยไหมครับนายกไทยเราหญิง
ใช่เนี่ยผมเลยคิดว่าน่าจะดีเหมือนกัน
เอ๊ะน่าจะเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ
นะ น่าจะมาเหมือนกันมันน่าจะเข้ากับยุคเหมือนกันฮะ
เออนะ
ก็หลักๆผมก็เลือกอะไรที่กำลังจะโตขึ้นในภาวะที่เศรษฐกิจไทยอาจจะโตน้อย ถ้าสมมุติเราบอกว่าเราโตสัก 2-3%ข้างหน้าแน่นอนผมว่าสินค้า IT หรือว่าการลงทุนในเรื่องของ AI ลงทุนในเรื่องของ เขาเรียกการปรับ Digital Transformation Cyber Security หรืออะไรก็แล้วแต่หรือ Cloud มันน่าจะโตมากกว่า GDP พอสมควรใช่ไหมครับ เราก็พยายามไปหาใน area ที่มันมีการเติบโตหรือ Healthcare เนี่ยผมว่าก็ใช่ หรือจะเกี่ยวกับนวัตกรรมความสวยความงามเนี่ยผมว่ามันอยู่ใน early stage แล้วคนไทยทำได้ดี คุณหมอไทยเป็นหมอที่เก่ง แล้วก็มีศิลปะด้านนี้ดี เราก็พยายามมองแหละว่าอีก 3-4 ปีข้างหน้าอุตสาหกรรมอะไรที่เราเชื่อว่ามันใหญ่กว่านี้ได้สัก 50-100%เนี่ยไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับ เราเป็นนักลงทุนคำว่านักลงทุนก็คือเราก็ต้องลงไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่หมายถึงหุ้นลงไปเรื่อยๆ
ไม่ถึงว่าพอร์ตลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเราควรจะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
stay calm stay invest ไปเรื่อยๆ เพราะการเดาตลาดเนี่ยมันก็เป็นอีกทักษะหนึ่งแหละ อาจจะเดาได้ แต่ท้ายที่สุดคุณก็ต้องอิงกับธุรกิจที่ดี valuation ที่มันถูก แล้วโอเค มันจะเดาบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ย สุดท้ายภาพใหญ่เราทำถูกอะหลงจ้งเราก็น่าจะได้เยอะ ยังมีโอกาสนะครับ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ผมเข้าใจว่ามีคนเปิดบัญชีอยู่สัก 5 ล้านกว่าบัญชีเนาะ ถ้าเอาคนที่ไม่ซ้ำกันเลย อาจจะมีสัก 3 ล้านบัญชีเนี่ยมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำอะประมาณสัก 5%ของ population อะเวียดนามมันยัง 8-9%เลยนะ เกาหลี 18%อย่างเงี้ย อเมริกา 6-70%อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยในอีก 10-20 ปีข้างหน้ามันเติบโตขึ้นแน่ๆ เพราะคนไทย คนที่ประเทศไหนที่ชอบแทงหวยเนี่ยส่วนใหญ่ มันจะลิงก์มาครับ มันจะมีความลิงก์กัน มันมีบางอย่างที่คล้ายๆกัน แล้วยิ่งเราจะเปิด entertainment complex ด้วยผมว่ามันก็ทุกอย่างก็เอื้อกันไป ก็หวังว่ามองเป็นระยะยาวอีก 10-20 ปีข้างหน้า ถ้าเราลงทุนแล้วมันมี บัญชีใหม่ๆเข้ามา มีเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาเนี่ย โอกาสที่เราจะเข้ามาก่อนแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยก็มีครับผม